คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณน้ำหวานจะมาเล่าประสบการณ์ตอนที่ตัวเองแล้วก็ครอบครัว ย้ายมาอยู่ในเพิงบ้านเช่าที่หนึ่งแล้วก็เริ่มมีอาการที่แปลกไปครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมาเพิงบ้านเช่ามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณน้ำหวานกันเลยครับสวัสดีครับคุณน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ
คุณน้ำหวานตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีคุณน้ำหวานกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะ
แล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังเป็นหลักค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่เคยฟังสดเลย
ไม่เคยวันนี้วันแรกค่ะ
วันนี้วันแรกเออนะฮะแล้วก็เรื่องที่คุณน้ำหวานจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องของเพิงบ้านเช่าเพิงในที่นี้ก็คือเพิงพักอะนะ
เป็นเหมือนกับอ่าบ้านเช่าแบบว่าเขาปล่อยเช่าในราคาถูกแบบว่าอาจจะเป็นไม้อัดอ่าเป็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นเพิงขึ้นมาเป็นบ้านเช่าขึ้นมา
อ๋อ นึกภาพออกละเออคือเพิงบ้านเช่าแล้วมันก็จะเป็นบ้านเช่าที่อ่ะพูดตรงๆว่ามันจะอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มามามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้คุณน้ำหวาน
ค่ะ ค่ะอ่าหนูต้องขอบอกหน่อยว่าอาจจะมี เพิ่มเติมจากที่หนูได้คุยกับทีมงานไว้เพราะว่าพอดีว่าคุยกับพี่สาวแล้วพี่สาวก็บอกมาเพิ่มเติมเพราะช่วงนั้นหนูยังเด็กอยู่
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวตอนที่คุณน้ำหวานเล่าคุณน้ำหวานไม่ต้องเร่งตัวเองนะ ค่อยๆเล่าไปไม่ต้องรีบเล่าไปเว้นวรรคไป
ค่ะ โอเคค่ะ
มาเลยมาเลยเชิญครับ
ค่ะสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็อ่าสวัสดีทีม The Ghost ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
อ่าหนูขอย้อนไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้วคือหนูต้องอธิบายก่อนว่าครอบครัวของหนูอ่ะเป็นคนต่างจังหวัด
อืม
ซึ่งมาอยู่ที่เชียงใหม่คือพ่อกับแม่หนูทำงานเกี่ยวกับกอกับก่อก่อสร้างจะไม่มีบ้านของตัวเอง
อืม ครับ
ก็คืออาจจะย้ายบ้านเช่าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือแม่หนูเนี่ยก็คือได้รู้จักกับลุงคนนึงเขาทำเกี่ยวกับสวน
อืม ครับ
แม่ก็เลยอ่ะไปดีลกับเขาว่าโอเคจะรับของสวนเอามาขายนะ
อืม
พ่อกับแม่ก็เลยย้ายมาที่บ้านเช่าหลังนี้เพราะว่ามันอยู่แถวแถวละแวกที่ลุงคนนั้นอยู่ด้วย
อืม
ค่ะ ก็เลยพากันย้ายมาอยู่ที่นี่ หนูจะอธิบายบ้านบ้านเช่าที่หนูอยู่ก่อนนะคะ บ้านเช่าก็คืออ่าถ้าหันหน้าเข้าไปอ่ะ
อืม
คือมันจะมีอยู่สามหลัง
อืม
อ่า ด้านหน้าก็คือจะเป็นอ่าต้นมะขามใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็จะมีบ้านของเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นคุณตาเขาอยู่คนเดียว ก็คือจะลักษณะก็จะเป็นเพิงเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็ด้านขวาจะเป็นบ้านของหนู แล้วก็มีถัดกันอีกหนึ่งหลังซึ่งเป็นบ้านว่างค่ะ
อืม ครับ
ก็คือบ้านของหนูเนี่ยจะอยู่ด้วยกันคือสี่คนมีพ่อแม่มีหนูแล้วก็พี่สาว
อืม
ค่ะ แล้วก็ในช่วงนั้นก็คือพ่อกับแม่หนูอ่ะก็ยังรับของสวนเอามาขายจากคุณลุงคนเนี้ย แล้วก็จะไปที่ตลาดใหญ่ของเชียงใหม่เป็นตลาดเช้าอะค่ะ
ครับ
เอาของมาขายด้วย เพราะว่าจะได้ในราคาถูก เพราะว่าจะเป็นแบบคนสวนเขาเอามาขายช่วงเช้าๆเหมือนกัน
อืม
พ่อกับแม่ก็จะไปประมาณช่วงอ่ะตีหนึ่งตีสองตีสามอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็คือถ้าไปเช้าก็จะได้เลือกของแล้วก็ได้ของที่ราคาถูก
ครับ ครับ
ค่ะ ก็คืออ่าช่วงดึกๆไปอย่างเงี้ย ก็จะมีหนูกับพี่สาวนอนกันอยู่สองคนละ
อืม
ค่ะ หนูก็อยู่บ้านหลังเนี้ยมาเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ก็อยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆ จนอ่าคือหนูต้องบอกก่อนว่าที่บ้านของหนูอ่ะจะไม่ทำกับข้าวกินกันจะจะซื้อเป็นกับข้าวสำเร็จมาเลย
ครับ
แล้วก็เป็นข้าวมาสำเร็จเลยมากินกัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ปกติอ่ะคือหนูจะกินเต็มที่ก็คืออ่ามันมันจะเป็นข้าวก้อนนะคะพี่แจ๊คอ่าหนึ่งถุงเนี่ยมันจะมีแค่สองก้อน
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ปกติหนูกินเต็มที่อ่ะก็จะประมาณหนึ่งก้อน หนูก็กินอย่างเงี้ย อ่ะมามาเรื่อยๆเนาะ
อืม
แล้วแล้วก็มีอยู่ช่วงนึงคือหนูอ่ะกินเยอะมากก็คือกินด้วยชนิดว่าหนึ่งก้อนก็ไม่อิ่มสองก้อนก็ไม่อิ่มสามก้อนก็ยังไม่อิ่ม
ครับ
บางทีดึกๆก็เรียกพ่อไปซื้อมาม่ามาต้มกินบางทีก็กินข้าวคลุกกับมาม่าคือมันหิวอะค่ะหิวอยู่ตลอด
อืม โอ้อร่อยมากแล้วผมกินบ่อยมาก
ค่ะใช่คือ
<laughs> อย่างอร่อย
ใช่มันมันแล้วมันแล้วมันก็หิวอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆค่ะพี่แจ๊ค
เออ เออ เออ
มันไม่อิ่มสักที
ครับ
จนพ่อหนูก็เริ่มบ่นแล้วว่าอะไรกินอะไรนักหนาเพราะว่าเขาก็ขี้เกียจจะไปส่งออกไปซื้ออะไรมากินนะคะ
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าตอนเมื่อก่อนอ่ะก็คือสองสามทุ่มก็คือเขาปกติเขาก็จะนอนกันหมดละ
ครับ
ค่ะก็หนูก็เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะปุ๊บ อ่ามีอยู่วันหนึ่งวันนั้นอ่ะหนูก็ตื่นมารีดเสื้อผ้าจะเตรียมตัวไปโรงเรียนเพราะเวลาพ่อกลับมาจากที่ไปส่งแม่ไปตลาดเสร็จตอนเช้าสักประมาณหกโมงอ่ะพ่อจะกลับมาหาหนูเพื่อไปรับหนูไปไปส่งที่โรงเรียน
อืม อืม ครับ
ค่ะวันนั้นหนูก็นั่งรีดผ้าตามปกติเลยค่ะแล้วอยู่ๆหนูก็รู้สึกว่าปวดหัว
อืม
ปวดหัวแบบว่าเหมือนมีคนอ่ะเอามือมาบีบที่ขมับทั้งสองข้าง
ครับ
บีบแบบแรงๆเลยนะคะจนน้ำตาหนูไหล
อืม
หนูบอกว่าหนูหนูหนูรู้สึกว่าหนูปวดหัวคือตอนนั้นหนูอยู่คนเดียวนะคะพี่สาวหนูไปไปโรงเรียนแล้วค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เลยโทรหาพ่อแล้วบอกพ่อว่าหนูปวดหัวมาก
ครับ
แล้วพ่อก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะรีบกลับ หนูก็นั่งรอพ่อไปจนพ่อกลับมา พ่อก็พาหนูไปอนามัยแถวแถวบ้านนะคะเขาก็ให้ยามากินตามอาการก็คือยาแก้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูก็กลับมาวันนั้นก็ไม่ได้ไปโรงเรียน หนูก็กลับมากินยาอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่หายนะคะพี่แจ๊คมันมีอาการ ปวดปวดหัวแต่มันไม่ได้ปวดเหมือนครั้งแรกที่เราปวดนะคะ
ครับ
แต่มันก็ยังปวดอยู่เรื่อยๆปวดแบบจี๊ดๆแต่ทั้งทั้งสองข้างนะคะ
อืม
แล้วก็บางครั้งก็มีอาการปวดท้อง แต่หนูก็ยังกินเยอะเหมือนเดิมนะคะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ยังกินเยอะเหมือนเดิมถึงจะปวดหัวก็ยังกินเยอะเยอะเหมือนเหมือนเดิมเลยจนหนูไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับ
อ่าน่าจะเป็นอาทิตย์กว่าๆค่ะในช่วงแรก
ครับ
ครูก็มาหาที่บ้าน เพราะว่าบ้านหนูก็ไม่ได้อยู่ไกลไกลโรงเรียนมากนะคะ
อืม
ครูก็มาหาที่บ้านบอกว่าทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าหนูไม่ไม่ไม่ค่อยสบายปวดหัว
ครับ
แต่คืออาการด้านนอกหนูอะค่ะมันไม่มันไม่ใช่อาการของคนป่วยคือ มันไม่ได้หน้าซีดหรือตัวร้อนมันไม่มีอะค่ะพี่
ก็คือร่างกายเนี่ยเหมือนคนปกติทั่วไป
เหมือน ใช่ค่ะ
เออ
ใช่
เออ
คือครูก็เหมือนบอกกับแม่ว่าหนูโกหกหรือเปล่าหนูไม่อยากไปโรงเรียนหรือเปล่า
อ่า อืม
แต่คือเราอะเป็นจริงๆแต่ว่าภายนอกมันอาจจะดูอาจจะไม่ไม่ได้เป็นขนาดนั้นถึงต้องหยุดโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อ่ะโอเคครูก็กลับไปอ่าหนูหนูก็ยังเป็นเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนอ่ะแม่ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลละเพราะว่ามันกินยามันไม่หาย
อืม
ก็พาไปหาหมอแล้วก็หมอเขาก็เหมือนแบบเอ็กเอ็กซเรย์ท้องนะคะที่ที่มีอาการปวดนะคะ
อืม
แล้วก็อ่ะหมอเขาก็ตรวจเช็คนั่นนี่ หมอเขาก็มาคุยกับแม่ว่าอาการโดยรวมของหนูอ่ะ มันไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ
อืม
ปกติทั้งหมดเลยเอ็กซเรย์หรือตรวจอะไรก็ไม่เจอจุดบกพร่องอะไรเลย
ครับ ครับ
อ่ะหมอก็บอกกับแม่อีกว่าหนูอะโกหกหรือเปล่า
อืม
หนูไม่อยากไปโรงเรียนไหมอยากขาดเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเค พออย่างนั้นหมอก็เลยให้ยามาตามตามอาการก็คือเหมือนว่าหนูบอกหนูปวดใช่ไหมโอเคก็กินยาแก้ปวด
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็กลับมาที่บ้าน หนูก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็คือยังมีอาการปวดหัวเหมือนเดิมแต่ในระหว่างนั้นมันมีเหตุการณ์ก็คือ หนูจะเห็นอะไรแปลกๆก็คือคือพี่สาวหนูเนี่ยคือเพื่อนเขาอะค่ะจะมารับที่บ้านเพื่อจะไปโรงเรียน
อืม ครับ
ค่ะคือพี่คนนั้นอะชื่อพี่โจ้นะคะเขาจะมาหาที่บ้านตอนเช้าเขาจะมารอพี่หนูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อจะไปโรงเรียนพร้อมพร้อมกันแล้ววันนั้นหนูก็อยู่ที่หน้าบ้าน คือบ้านของลักษณะบ้านหนูนะคะพี่มันจะเป็นบ้านที่ยกสูง
อืม
ขึ้นมาประมาณ บนหัวเข่านิดนึง
ครับ
ค่ะ แล้วหนูอะเห็นหนูคิดว่าเป็นพี่น่าจะเป็นเพื่อนของพี่พี่สาวหนูนี่แหละเห็นใส่เสื้อสีขาวหนูคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นชุดนักเรียน
อา อืม
ค่ะเขาเดินอ่าเขาเดินตรงข้างหลังบ้านนะคะ
ครับ
เดินผ่านตรงข้างหลังบ้านก็คือเดินไปปุ๊บแล้วหนูก็เรียกพี่เขาเอาพี่โจ้อย่างเงี้ย
อาๆอา
แล้วเขาก็ไม่ตอบแล้วหนูก็ก้มลงไปอุ้ยหนูขนลุก
อา
หนูก้มก้มลงไป
ใจเย็นใจเย็นอืม
ก้มลงไปดูใต้ถุนบ้าน
ๆครับ
หนูก็ไม่ไม่เห็นขาใครเลยนะคะ
ครับ
แต่ตอนนั้นหนูคิดในหัวว่า ต่อให้วิ่งยังไงหนูก็ต้องเห็นขาเพราะมันแค่จังหวะก้มแป๊บเดียว
อืม อืม
ยังไงหนูก็ต้องเห็นหนูคิดอย่างนี้
ครับ
แต่หนูไม่เห็นหนูก็คิดแล้วว่า
ครับ
เอ๊ะ เห็นแม่เคยบอกว่าเจออะไรเราอย่าทักแล้วถ้ามันไม่ใช่แล้วเราทักล่ะ
อืม ครับ
หนูหนูหนูก็คิดอย่างนี้ก่อน
ครับ
อ่ะแต่หนูก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับใครนะคะ แล้วก็ผ่านไปจนมาวันหนึ่ง
ครับ
หนูกับพี่ก็นอนอยู่ตอนนั้นพ่อกับแม่ไปตลาดแล้วนะคะหนูกับพี่ก็นอนอยู่คือบ้านของหนูอะค่ะพี่มันจะเป็นก็อย่างที่บอกมันเป็นฟากอะไรเขามาแปะมาติดมาตอกมาตีเนาะ
อืมอืม ครับ
ก็คือมันไอตรงช่วงหัวนอนนะคะมันจะมีไอแผ่นที่มันอ้าอยู่นิดนึง
ครับ
ค่ะหนู อ่าพี่สาวหนู หนูหนูนอนชิดกับฝั่งที่มันอ้านะคะ
อืม
แล้วก็พี่สาวก็นอนถัดไปนอนในมุ้งนะคะ
ครับ
แล้วพี่สาวหนูอ่ะก็สะกิดหนู
อืม
หนูก็แบบสลึมสลือค่ะ
อืม
พี่สาวหนูก็สะกิดว่า อ่าหวานหวานหวาน มีใครก็ไม่รู้อ่ะ
อา
มองอยู่
อาไอ้ตรงรอยที่มันแยกออก
ใช่ใช่ค่ะแต่มันคือมันมันแยกมันแยกออกอ่าประมาณ
เออ
ความยาวก็เออก็ก็อ้าออกเยอะอะค่ะพี่ก็คือยังเห็นเห็นตาเห็นอะไรเงี้ยใช่แต่แต่ไม่เห็นหน้านะคะพี่สาวหนูก็สะกิดมาว่าหวานหวานใครก็ไม่รู้มองอยู่
อาๆๆครับ อา อา
แล้วหนูก็หึหนูก็ยังสลึมสลืออยู่เนาะ
อา
แล้วเขาก็สะกิดอีกหวานหวานดูดิมันมองมันมันมองใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พูดเป็นภาษาเหนือนะคะ
อา ครับ
ค่ะ แล้วหนูแล้วหนูก็ อืมอืมก็คือหนูอะกลัว
อืม
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็สะกิดอีกว่าเนี่ยเนี่ยมันมันยังมองอีกแล้วมันเหมือนเอาหน้าเอาตาเข้ามาใกล้ๆอีก
อืม
แล้วหนูก็ร้องไห้แล้วพี่สาวหนูก็ก็สะกิดให้หนูดูแล้วหนูก็ไม่กล้าลุกขึ้นมาดู
อืม อืม
หนูก็กลัวหนูก็นอนร้องไห้แล้วพี่สาวก็นั่งนะคะ
อืม
นั่งคือเขาตื่นมากลางดึกแล้วเขาเห็นเหมือนเขารู้สึกเหมือนมีคนมองแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นนะคะ
อืม ครับ
ใช่แล้วก็เขาก็สะกิดหนูบอกให้ให้หนูดูหนูก็ไม่ยอมดูหนูก็นอนร้องไห้พี่หนูก็ดูอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ
คือ สิ่งที่พี่หนูเห็นอ่ะก็คือเหมือนลักษณะก็คือหน้าขาวแต่ไม่เห็นเต็มหน้านะคะ
อืม
แต่คือพอเขาเอาตาเข้ามาใกล้ๆมันไม่ใช่เห็นแค่ดวงตามันเห็นช่วงเหมือนแก้มลงมาค่ะแต่มันจะขาวขาวซีดเลยนะคะพี่แจ๊ค
อืม เป็นลักษณะเหมือนคนเนี่ยยืนดูอยู่ตรงไอ้ร่องที่มันแยกออกมานั่นแหละถูกไหม
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาตอนนั้นพ่อแม่อยู่ไหน
พ่อแม่หนูไปตลาดเช้าแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่กันแค่สองคนเออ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 
ใช่ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็คือ อ่าพี่หนูก็นั่งดูอย่างนั้นอะจนฟ้าเกือบสางนะคะ
อา โอ้โฮ
จนฟ้าเกือบเกือบสางอะค่ะแต่หนูไม่แน่ใจว่าช่วงเวลาที่เขาเห็นอะคือมันตีอะไรตีสามตีสี่หรือกี่โมง
ครับ อืม
ค่ะ จนฟ้าเกือบสางอะมันถึงหายไป
ครับ
ค่ะ เสร็จปุ๊บ พี่หนูอะก็มาบอกให้หนูฟังตอนตอนที่ตื่นกันมาเสร็จอะว่าลักษณะที่เขาเห็นอะเป็นยังไงก็คือหน้าขาวๆ
อืม ครับ
แล้วก็ก็คือลักษณะเหมือนหัวจะโตนะคะ
อา
อ่าลักลักษณะคือหัวน่าจะโตแล้วก็หน้าจะขาวซีดแล้วเขาก็เหมือนเอาตามาจ้องอยู่ดูตรงนั้นเพราะมันไม่ใช่แค่ร่องร่องยาวนะคะมันเป็นมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ร่องแนวนอนนะคะพี่แจ็คมันเป็นร่องแนวตั้ง
อาๆครับ
ซึ่งเวลาพอมันอ้าปุ๊บ มันมันจะเห็นลักษณะคือจะเห็นเยอะกว่าช่วงตา
อืมๆ
ค่ะ แล้วก็เขาก็บอกว่าแบบ คือจ้องอยู่งั้นพอเหมือนเอาตาเข้ามาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วในช่วงนั้นนะคะ หนูอ่ะมีรอยช้ำแถวตัว ตามตัวของหนูเป็นรอยช้ำแบบ
อืม
จ้ำ ดำๆค่ะตรงเนี้ยหนูก็ หนูก็จำไม่ค่อยได้แต่พี่สาวหนูบอกว่าอ้าวลืมไปหรือเปล่า
อืม อืม
ว่าตัวหนูมันมีรอยช้ำจ้ำ
อืม
ดำๆนะ
ครับ
หนูหนูก็เออโอเค เขาเขาก็บอกว่าในช่วงที่หนูกินเยอะๆนั่นนะคะ
อา
แล้วก็พอเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแม่หนู กับลุงอะค่ะที่เป็นคนสวนนะคะที่เอาของมาขายให้แม่แม่ก็พูดให้เขาฟังแล้วลุงลุงคนสวนเขาก็เลยบอกว่าลักษณะมันผิดปกปกติ
อืม
ลองไปหาพระดูไหมเพราะในเมื่อไปหาหมอแล้วมันมันไม่หาย
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
วันนั้นลุงเขาก็เลยมารับหนูกับแม่ไปหาพระ
อืม
ก็คือหนูจำไม่ได้นะคะว่าวัดอะไรเพราะตอนนั้นหนูประมาณเก้าขวบสิบขวบอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กันไปคือลุงเป็นคนขับ
อืม
หนูนั่งตรงกลางนะคะแล้วก็แม่ซ้อนท้าย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขับกันไปเรื่อยๆพอเข้าวัดลักษณะของวัดนะคะพี่แจ๊คอ่า ตรงด้านขวามือเป็นวิหารนะคะด้านซ้ายมือน่าจะเป็นกุกุฏิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแต่จะเป็นไม้นะคะ
อืม ครับ อืม
ค่ะแล้วก็มีพระรูปหนึ่งเขาก็บอกว่าโอเค ให้เข้ามาข้างในนี้
อืม
หนูกับแม่แล้วก็ลุงก็เดินเข้าไปคือลักษณะห้องมันจะเป็น
อืม อืม
อ่าเป็นไม้นะคะแล้วก็
ครับ
จะเป็นประตูเปิดเป็นประตูไม้ที่เปิดสองบานนะคะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ด้านหลังของพระเขาก็จะเป็นเหมือนอ่าวางพวกโต๊ะหมู่บูบูชาอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วท่านก็ยืนอ่าพวกหนูหนูพวกพวกหนูก็นั่งนะคะ
อืม ครับ
ด้านริมขวามือจะเป็นลุง
อืม
แม่นั่งตรงกลาง
ครับ
หนูนั่งฝั่งซ้าย ค่ะ
อืม
แล้วก็หนูก็เล่าให้ท่านฟังว่าโอเคหนูเป็นอะไรอาการยังไงถึงมาที่นี่
ครับ
ค่ะหนูก็พูดไป พอกำลังเล่าอะค่ะแม่หนูมีอาการก็คือก้มหน้า แล้วก็จะถอยออกจากประตู
อืม
จะถอยจะถอยจะถอยแล้วหนู
อืม
แล้วแล้วก็เหมือนพึมพึมพำอะไรก็ไม่รู้แบบเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าให้ดึงแม่มาให้ดึงให้ให้ดึงแม่มาหนูก็ดึงแม่กับลุงก็ดึงแล้วหนูก็เรียกแม่แม่แม่
อา
แม่ก็ไม่ไม่ไม่ตอบไม่ไม่ไม่อะไรนะคะจะจะถอยออกอย่างเดียวเลยจะถอยจะถอยจะถอยออกอย่างเดียว
อา ครับ อืม
เขาก็ดึงแม่มาแล้วก็ ลากหนูหนูก็ลากแม่เข้ามานะคะ
ครับ
แล้วเขาก็เออแล้วพระท่านก็เอาน้ำมนต์อะพรมให้แม่
อืม
แล้วก็บอกให้ลากแม่เข้ามาเขาจะมัดสายสิญจน์ให้
ครับ
แล้วท่านก็มัดสายสิญจน์ให้แม่
อืม
สักพักอะค่ะแม่ก็เหมือน ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ ถามว่า มีอะไรเกิดขึ้น
อ้าวไม่รู้ตัว
อันนี้น้ำอะไรไม่ไม่ไม่รู้ตัวอะไรเลย
เออ เออ
เอาเอาจริงๆตอนตอนนั้นอะในในใจหนูนะคิดว่าแบบ แม่แกล้งเอาจริงๆอะนะหนูก็คิดนะ
เออ เออ
แต่คิดว่าเพื่ออะไรจะทำเพื่ออะไร
เออ
ค่ะ แล้วก็แม่แม่ก็ถามว่าอันนี้น้ำอะไรหรออะไรเงี้ยเหมือนเขาไม่รู้เลยว่ามีน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วแล้วหนูก็บอกว่า ก็แม่ร้องไห้แล้วก็จะออกนอกประตูอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่ก็บอกว่าเหรอแม่ไม่รู้เลย
ครับ
ค่ะ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย ที่เกิดขึ้นน่ะท่านก็เล่าว่า
อา
ตอนที่เราขับรถกันเข้ามาเนี่ย
ครับ
ท่านเห็นฝูงวัวฝูงควายวิ่งตามรถมา
อืม
แต่หนูก็ไม่รู้นะคะว่าที่เขาเห็นน่ะเป็นลักษณะยังไงนะคะ
อืม
วิ่งตามมาแต่พอมาถึงหน้าประตูเนี่ยเหมือนเขาเข้ามายังไม่ได้เขาพยายามจะเข้ามา
อืม อืม
พอเข้ามาไม่ได้ก็เลยแฝงแม่เข้ามาเพื่ออยากให้แม่กลับไปอยากพากันกลับไปไม่ต้องทำอะไร
อืม
ค่ะ ท่านบอกว่าสาเหตุก็คือ บ้านที่พวกหนูเช่าอยู่เนี่ย
อืม
คือเดิมทีอะเหมือนเป็น อ่าบ่วงวัวบ่วงควายที่เขาเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะค่ะ
อืม
แล้วมีวัวควายเขาล้มตายกันเยอะ
อา
ในตอนสมัยก่อนหรือตอนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อา
แล้วพอบ้านที่เราสร้างอะปกติเขาก็ต้องทำพิธีนั่นนี่แต่อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาเป็นเพิงไม่มันไม่ได้มีขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
สร้างขึ้นมาเฉย
อา
ๆแล้วเขาก็เหมือนหิว
อา
เขาก็เลยเหมือนว่าเลยมาอยู่กับหนูแฝงมากับตัวหนูเพื่อมาขอกินนั่นกินนี่
อา
หนูหนูก็เลยยังไม่รู้สึกอิ่มเวลากินอะไรก็ยังหิวหิวหิว
อา
ค่ะเหมือนเหมือนเราเป็นเด็กสุดอยู่ในบ้านถ้าแฝงใครได้เขาก็จะแฝงพอแฝงเราแล้วก็คือเหมือน
อา อา
เหมือนเออเขาเรียกว่ายังไงคะเหมือน
อืม
เรา
อ่า
อิ่มดีอิ่มอ้วนดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
กิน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 กับเราได้เขาก็จะกินเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เพราะว่ามันมันไม่มีไม่มันมันไม่มีศาลเจ้าที่หรืออะไรเลยนะคะพี่แจ๊คไม่มีเลย
ครับ อืมอืม
ค่ะ แล้วเขาก็แนะแนะนำหนูว่าให้ไปหามัคคทายกเพื่อมาทำพิธีที่บ้าน
อืม อ่า
ค่ะ แล้วก็อ่าเขาก็แนะนำให้หนูทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็หนูลุงแล้วก็แม่ก็พากันกลับ แล้วก็ไปคุยไปคุยกับพ่อนะคะแล้วก็อ่าไปจ้างให้เขามาทำพิธีให้ที่บ้านก็คือเหมือน
อืม อืม
ให้เอ่ยชื่อเรา
ครับ
ให้บอกให้กล่าวเขาว่าอ่าเนี่ยเราออกมาเลี้ยงแล้วนะ
อืม
อย่าอย่ามาแฝงอย่ามายุ่งกับ เด็กหญิงนี่อีกนะ
อ่า
อะไรเงี้ยค่ะเรามาทำให้แล้วเราเราได้รับรู้แล้ว
อ่า ครับ
แล้วก็ให้แม่หนูไปจุดธูปกลางแจ้งหนูไม่แน่ใจว่ากี่กี่กี่ดอกนะคะ
อ่า อ่า
จุดแล้วก็เอาไปปัก กลางแจ้งตรงหน้าบ้านที่ที่นั้น
ครับ อืม
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าให้ลองดูไป พอหลังจากนั้นนะคะ
อ่า
ไอ้ความช้ำของตัวหนูอะ ที่มันมีรอยช้ำมันก็เริ่มจางจากที่มันดำปีๆแต่มันไม่มันไม่ได้ดำทั้งตัวนะคะพี่
อ่า ครับ
มันดำแบบ ฝ่ามือบ้างตรงแถวขาบ้างแถวน่องบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
มันจะแต่มันจะเป็นลักษณะการช้ำแบบช้ำดำเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือ อาการหนูที่ว่าอ่ะรอยรอยช้ำก็จางไปแล้วก็อาการที่กินเยอะๆหายไปเลยค่ะหายหายไปเลยกินปกติ
อืม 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 ครับ อ่า
อาการปวดหัวอาการที่ปวดท้องเป็นบางครั้งว่าหนูไม่ไม่มีอีกเลย
อ่า
แล้วก็หนูก็ไปโรงเรียน
อ่า
พี่แจ๊คเชื่อไหมหนูไปโรงเรียนอะ
อ่า
ครูอะเขาเห็นเหมือนสายสิญจน์มัดแถวมือเราอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
เขายังพูดเหมือนประมาณแบบ เขาไม่เชื่อค่ะ เขาไม่เชื่อว่าว่าแบบ
อ่า
หนูก็ไม่ได้เล่านะคะแต่หนูก็เหมือนเขาเห็นสายสิญจน์ที่มัดแต่หนูก็บอกว่าอ๋ออ๋ออันนี้เขาพระเขามัดให้เออพอดีว่าหนูไม่ค่อยสบายนั่นนี่เขายังพูดเลยว่าตัดออกเถอะ
อ่า อ่า
แบบมัดอะไรนักหนาขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะก็เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วแล้วร่างคนที่มายืนดูเราอ่ะ อันนั้นคือทางพระหรือว่า
ไม่ไม่รู้อุ้ยอุ้ยพี่แจ็คพี่แจ็คพูดหนูขนลุก
อ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพราะว่าเรื่องที่คุณน้ำหวานเล่าอ่ะ คุณน้ำหวานกำลังจะบอกว่าไอ้ตรงที่ไปปลูกเป็นเพิงพักเพิงบ้านตรงนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือเป็นที่โทษนะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีวัวควายตายอยู่ตรงนั้น กลายเป็นว่า
ค่ะ
พอเวลาผ่านไปก็มีคนมาสร้างบ้านตรงนี้แล้วก็ปล่อยเช่า
ใช่ค่ะ
เราก็ไปเช่าบ้านตรงนั้น แล้วปรากฏว่านี่คือทางพระท่านบอกนะ
ค่ะ ค่ะใช่
บอกว่าเหมือนกับโดนวิญญาณโทษนะผมจะ วัวควายเนี่ยนะ
เหมือนเขามาแฝงกินน่ะค่ะ
อุ้ยมัน
เหมือนมากิน ใช่ค่ะพี่แจ็ค
มัน มันมันเอาจริงๆป่ะอันเนี้ยผมว่ามันคนละเลเวลกันแล้วนะ คือวัวควายมันเป็นสัตว์เดรัจฉานอ่ะ
ใช่หนู ใช่ หนู หนูก็งง
เออ
เอา เอา เอาจริง ๆ นะพี่แจ็คหนูอะ
อ่า
ตอน ใน ในความคิดหนูนะ
อ่า
มัน หนูคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ เอาจริง ๆ อะ หนูหนู
อืม
เวลาหนูไปเล่า คือเวลาหนูไปเล่าให้เพื่อน ให้เพื่อนฟัง
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่หนูไม่ได้เล่าละเอียดขนาดนะคะ แต่หนูก็เล่าแค่ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจบ
อืม
จบยังไง
อืม
เอาจริง ๆ มัน มันเหลือเชื่อ มันเหลือจะเชื่อ
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวก่อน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 อย่าเพิ่งไปตรงนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรามามาที่กันที่ตรงนี้ก่อนคือมันมีอยู่อันหนึ่งที่คุณน้ำหวานเล่ามาเองบอกว่าเฮ้ยพี่สาวเราอะ
แต่แต่คือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นคือมันไม่ใช่วัวควายไงแต่เห็นเป็นคน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่คนแน่ๆถูกป่ะคือถ้าถ้ามันเป็นคน
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นคนไม่ดีนะตอนนั้นสองพี่น้องเราโดนทำอันตรายไม่ดีไม่ร้ายละ แต่อันเนี้ยไอ้ร่างที่มายืน
ค่ะใช่
จ้องเราระหว่างที่เรากำลังนอนอยู่ไอ้ตรงรอยแตกของบ้านน่ะมายืนจ้องเฉยๆแล้วค่อยชะโงกหน้าเข้ามาชะโงกหน้าเข้ามาเรื่อยๆอันเนี้ยมันน่าจะเป็นพอจะฟังได้มากกว่าว่าเฮ้ยหรือว่าที่ตรงนั้นนอกจากอ่ะวัวควายตายก็ส่วนหนึ่งหรือมันมีเรื่องอย่างอื่นที่เราอาจจะไม่รู้
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นไปได้หรือเปล่า
อาจจะมีส่วน มันอาจจะมีส่วน
เออ
แต่ว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์เนี้ย
เออ
พี่สาวหนูอะไปงานศพมา
อืม อืม
ไปงานศพมา ซึ่งบ้านหนูอะอยู่ใกล้กับ อ่า ที่เผาศพ
อืม
เป็นพี่สาวหนูไปงานศพของเพื่อนเขามา
อืม
หนูก็เคยพูดกับพี่ว่า หรือว่าเป็นเพื่อนเขา
อืม
อันนี้หนู หนูขอโทษนะคะที่เอ่ยถึงถึงเขา
อืม
เขาก็เสีย เสียไปนานแล้วเนาะ
อืม
คือเขาเป็นเหมือนใส่หัวใจเทียมอะค่ะ
อืม
อะ หนู คือบ้านหนู ก็คือหนูกับพี่อะยืนดู หนูขอโทษนะคะ ถ้าใครกิน กินข้าวกินอะไรอยู่
อ่า
หนูยืนดูจนเขาเผาจนหนูเห็น
อ่า
กระหม่อมเขาไหลนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องมาอธิบายตรงนั้นไม่ต้องไม่ต้อง
อา
เราไม่ต้องอธิบายตรงนั้นอืมอืมอืม
หนู อือ ใช่ค่ะ หนูก็เลยไม่แน่ใจว่าเขา
อ่า
หนูกับพี่อะไปยืนดูเขาถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วเขามากับพี่หนูด้วยหรือยังไง หนูก็ยังคิดกับพี่อยู่ในช่วง ใน ในตอนนั้นนะคะ
อ่ะอันเนี้ย
ยังคิดกันอยู่
ยังพอยังพอจะสันนิษฐานและเข้าใจง่ายมากกว่าอ๋อโอเคเราอะยืนดูเขาถูกเผา
ใช่ ค่ะค่ะ
จนสุดสุดแล้ว
ค่ะใช่
เหมือนกันว่าอ๋อไอสิ่งที่เขามายืนดูเราอะก็พยายามจ้องเข้ามาจ้องเข้ามาจ้องเข้ามาเหมือนกับที่เราไปยืนดูเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะใช่ ค่ะใช่ แต่หนูก็
เออ
แต่หนูก็แบบ หนูไม่ได้คิด
เออ
แต่ แต่มันก็คิด มันก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะมัน
เออ
หนูก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเป็นใครอะนะคะ
เออเออเออ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยยังพอ เข้าใจได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอันเนี้ยแปลก
ค่ะใช่
เออมันอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะตอนนั้นแต่เรื่องของ ตรงนั้นมันไม่น่าจะมายุ่งอะไรกับเรานะเอาจริงๆแต่มีก็มีบางคนบอกนะ บอกว่า วัวควายเนี่ยเหมือนกับจิตใจเขาสามารถเข้ามาแฝงคนได้อย่างเงี้ยเหรอไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ผมไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันแต่ผมแค่ความคิดเห็นส่วนตัวว่า
ใช่
มัน มันคนละเลเวลกันไง
ใช่แต่แต่ในความคิดหนูจริงๆอ่ะหนูคิดว่า
เออ เออ
หรืออาจจะเป็นคน
เออ
หรือเปล่าถ้าคนมันจะอันนี้กว่าแต่อันนี้คืออันเนี้ยพระท่านเป็นคนบอกนะคะหนูก็ไม่ทราบว่าที่เขาเห็นลักษณะจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันว่า
ใช่มันมันมันก็แปลกเพราะว่าหนูตอนที่หนูเล่าให้ทีมงานฟังหนูหนูก็พูดอยู่ว่าแบบ
อืม
คือมันมันไม่ได้น่ากลัวนะแต่แต่สำหรับหนูอะหนูคิดว่ามันแปลก
อืม อืมแต่ที่น่ากลัวคือคนที่มายืนจ้องเราอันเนี้ยน่ากลัวคือถ้าสมมุติว่าอันนั้นไม่ใช่ผีเกิดเป็นคนที่คิดไม่ดีไม่ร้าย
ใช่ค่ะ
โอ้อันตรายเพราะว่าบ้านเราก็โทษนะฮะมันก็ไม่ได้แข็งแรง
ค่ะใช่
คือไอ้ตรงที่มันเป็นรอยแยกออกเอาจริงๆมือดึงก็ก็น่าจะหลุด
ค่ะใช่
ถูกไหม
ค่ะ
เออนะฮะเอาแต่ทั้งหมดเลยมันเกิดมาสิบแปดปีละ
ค่ะใช่ค่ะ
นะกับเรื่องนี้ที่ที่มันเกิดขึ้นเราอยู่ตรงนั้นนานไหมอ่ะคุณน้ำหวาน
อยู่ที่นั่นประมาณไม่ไม่ไม่นานค่ะประมาณสักห้าหกปีมั้งคะถ้าจำไม่ผิด
หูนานนะ
แต่ว่าตอนนี้มีบ้านหลังใหญ่อยู่แล้วนะคะเหมือนเขาสร้างขึ้นมาเหมือนแบบคุณตาเจ้าของเขาน่าจะเสียแล้วก็เขาน่าจะขายให้คนอื่นเพราะว่าหนูผ่านไปหนูเห็นมันเป็นบ้านหลังใหญ่เลยค่ะในที่นั้น
เออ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  อืม อืม อ๋อเป็นบ้านหลังใหญ่ไปไปสร้างแทนแล้วถูกไหมแต่ตอนนั้นที่เราเคยไปเช่าอยู่เนี่ยห้าหกปีก็ถือว่านานอยู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออตอนที่ไปอยู่ที่นั่นห้าหกปีมันเกิดเรื่องเนี้ยช่วงปีไหนหรือตั้งแต่แรกเลยป่ะ
ไม่ไม่ตั้งแต่แรกค่ะสักพักแต่หนูจำไม่ค่อยได้อะค่ะเพราะว่า
อ่า อ่า
หนูตอนนั้นหนูประมาณเก้าขวบสิบขวบอะค่ะ
อ่ายังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
ประมาณนั้น ค่ะใช่ค่ะ
นะโอเคโอเคนั่นคือ
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดที่คุณน้ำหวานเนี่ยไปเจอไปเจอมาเมื่อสิบแปดปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆก็แล้วกัน
ค่ะ
นะโอเคได้ครับคุณน้ำหวานนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณน้ำหวานนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก